ท่านผู้ชมถ้าเรานึกถึงเรื่องราวแบบการลงโทษโบราณโบราณเนี่ยในยุคโบราณน่ะมีการลงโทษที่โหดเกินคำบรรยายเยอะมากๆหลากหลายกรณีมากๆถูกไหมนะครับของไทยเองเนี่ยก็โหดไม่ใช่น้อยเลยถูกป่ะเอาคนจับใส่ลูกตะกร้อแล้วให้แบบเอาช้างมาไล่เตะอย่างเงี้ยจนตายอ่ะก็โหดมากๆเลยหรือว่าแบบถ้าจะเอาแบบฝั่งตะวันตกหน่อยอย่างเงี้ยนึกถึงพวกกรีกพวกอะไรแบบเนี้ยนะผมก็จะนึกถึงแบบ Brazen Bull นะครับผมก็คือไอทำแบบรูปปั้นเป็นรูปปั้นวัวกระทิงขึ้นมาแล้วก็จะมีรูปากแบบเล็กๆเอาไว้หน่อยแล้วก็จากนั้นนะเอาคนใส่เข้าไปแล้วก็ทำการเผารูปปั้นนะครับไอ้เผารูปปั้นตรงนั้นน่ะมันก็ทำให้เหล็กของรูปปั้นน่ะร้อนแล้วก็ลวกคนย่างสดคนให้ตายทั้งเป็นและไอ้รูเล็กๆตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เสียงกรีดร้องของคนที่ร้องข้างในออกมาเหมือนเปลี่ยนกลายเป็นเสียงวัวร้องเป็นเสียงเพลงที่ฟังดูแล้วโอ้ยลื่นลมเปลี่ยนเสียงความทรมานให้กลายเป็นเสียงลื่นลมอ่ะคิดดูดิมันแบบมันโหดร้ายขนาดไหนในวันนี้เองเนี่ยก็เลยอยากจะหยิบยกซีรีส์การประหารในยุคโบราณที่มันโหดมากๆเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังแล้วกันนะวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปที่ฝั่งของเปอร์เซียกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งเราก็จะย้อนกันไปเนี่ยนะครับผมตั้งแต่แบบยุคศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตกาลเลยนะครับผมเป็นยุคที่เก่าแก่มากๆในยุคนั้นเองเนี่ยเปอร์เซียนะครับผมก็มีกษัตริย์นามว่าแคมไบซิสที่ 2 ตัวของเขาเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็มีความเด็ดขาดเป็นอย่างมากแต่ตัวของเขาก็จะมีความไว้ใจลูกน้องค่อนข้างเยอะลูกน้องคนสำคัญคนหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือผู้พิพากษานะครับผมเป็นผู้พิพากษาประจำตัวเลยชื่อว่าซีซามเนสครับคนนี้เองเนี่ยได้รับความไว้วางใจจากกษัตริย์แคมไบซิสเป็นอย่างมากทำให้ตัวของซีซามเนสเองอ่ะใช้อำนาจของตัวเองเนี่ยฉ้อฉลไปโกงชาวบ้านตัดสินแบบไม่เป็นธรรมตัดสินแบบลำเอียงรวมไปถึงรับสินบนจากชาวบ้านด้วยแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมความลับเนี่ยมันก็แตกออกนะครับตัวของกษัตริย์แคมไบซิสก็ได้รู้ถึงวีรกรรมของซีซามเนสว่าคนที่ตัวเองไว้ใจเนี่ยกลับมาทรยศหักหลังด้วยการทำตัวแย่ๆแบบนี้ไร้จริยธรรมที่สุดงั้นเราต้องลงโทษนะครับแต่การลงโทษตรงนี้เองเนี่ยใช่ว่าจะสังหารผู้พิพากษาอย่างเดียวแล้วมันจะจบถูกไหมเพราะก็จำเป็นต้องหาผู้พิพากษาคนใหม่มาเหมือนกันและในยุคโบราณเนี่ยคนที่รู้หนังสือตำราคนที่มีความรู้ในการจะเป็นผู้พิพากษาได้เนี่ยมันก็มีไม่เยอะนะครับและดูเหมือนว่าตัวของซีซามเนสเองอ่ะก็จะได้ปลุกปั้นลูกของเขาเนี่ยเตรียมให้มาเป็นผู้พิพากษาคนต่อไปลูกของเขามีนามว่าโอทาเนสนั่นเองครับแต่ตัวของกษัตริย์แคมไบซิสเนี่ยก็มองว่าการจะลงโทษลูกเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหมเพราะลูกไม่ได้ทำอะไรคนทำเนี่ยคือพ่อต่างหากงั้นต้องลงโทษพ่อก็เลยทำการลงโทษซีซามเนสด้วยการสั่งประหารนะครับผมไหนใช้อำนาจฉ้อฉลนะต้องได้รับโทษทัณฑ์คืนโดยการประหารนี้นั้นให้ประหารแบบสุดโหดเลยโดยการถลกหนังออกมาทั้งเป็นแต่แค่ถ้าฆ่าอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีถูกไหมว่าตัวของโอทาเนสผู้ที่เป็นลูกที่พ่อเพิ่งถูกฆ่าไปเนี่ยจะกลายเป็นผู้พิพากษา ที่ชอบทำได้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยแค่นั้นยังไม่พอถลกหนังออกมาเสร็จแล้วให้เอาหนังของผู้เป็นพ่อเนี่ยมาทำเป็นเก้าอี้ของผู้พิพากษาให้ลูกนั่งทับศพพ่อตัวเองให้ลูกนั่งทับหนังของพ่อตัวเองเวลาที่ตัดสินซะจะได้เป็นเหมือนเครื่องย้ำเตือนใจตลอดเวลาว่าการเป็นผู้พิพากษานั้นจำเป็นจะต้องทำหน้าที่อย่างเที่ยงตรงและไม่ทำการทุจริตและถ้าหากทำการทุจริตเนี่ยก็ได้รู้แล้วว่าบทเรียนเนี่ยจะเป็นยังไงผ่านหนังของพ่อที่มันติดอยู่กับเก้าอี้นั่นเองนะครับสุดท้ายเนี่ยโอทาเนสเนี่ยนะครับผมก็ได้เข้ารับตำแหน่งผู้พิพากษาคนใหม่และถึงแม้ว่าพ่อของเขาเนี่ยจะตายไปแล้วด้วยการลงโทษของกษัตริย์แต่โอทาเนสก็รู้ดีว่าพ่อตายเนี่ยเพราะพ่อทำตัวไม่ดีเพราะพ่อเป็นคนไม่ดีก็เลยได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องมาโดยตลอดและสุดท้ายเนี่ยนะครับผมหลังจากเป็นผู้พิพากษาอยู่นานเนี่ยนะครับโอทาเนสก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งนะครับผมให้เป็นผู้ปกครองหนึ่งในมณฑลของเขตปกครองเปอร์เซียนั่นก็คือปกครองมณฑลไอโอเนียนะครับเรียกได้ว่าจากผู้พิพากษาเนี่ยเลื่อนกลายเป็นผู้ปกครองเลยนะครับจากการทำหน้าที่ที่ดีกษัตริย์สมัยโบราณเนี่ยใครทำดีก็ให้เลยใครทำไม่ดีนี่ก็ฆ่าโหดเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความโหดแล้วกันจับพ่อมาฆ่าแล้วเอาหนังที่แบบถลกหนังออกมาจากศพของพ่อเอามาทำเก้าอี้ให้ลูกนั่งโอ้มันจะโหดอะไรขนาดนี้นะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทุกคนได้ฟังกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ